รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ วันนี้เราจะมาเปิดวาร์ปภารกิจของวิทยาลัยเทคนิคชลบุรี หัวหอกปั้นกำลังพลอาชีวศึกษา ควบคุมซ่อมบำรุง ระบบขนส่งทางราง ซึ่งเป็นหนึ่งในนโยบายของนางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ที่จะพัฒนากำลังคนของประเทศ ไปพร้อมกันกับเราเลยค่ะ ผอ.คะทำไมเทคนิคชลบุรีถึงได้ขึ้นชื่อว่าเป็นที่หนึ่งของการจัดการเรียนการสอนระบบขนส่งทางรางคะ
เป็นความโชคดีของวิทยาลัยเทคนิคชลบุรีนะครับที่มีความร่วมมือ
ค่ะ
มากมายทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ
อืม ค่ะ
ที่สำคัญการพัฒนากำลังคนสาขาเทคนิคควบคุมและซ่อมบำรุงระบบขนส่งทางรางเนี่ย
อ๋อค่ะ
เป็นการตอบสนอง ต่อนโยบายของการพัฒนาประเทศทางด้านโครงสร้างพื้นฐาน
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเราอยู่ใน EEC ซึ่งจะมีรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3สนามบินซึ่งวันนี้ของเราเองทางภาคอีสานตอนเหนือจะมีเส้นทางรถไฟจากจีนเชื่อมมาที่ประเทศลาว
อืมค่ะ
ในอนาคตก็จะมีการเชื่อมต่อเส้นทางมายังเขตนิคมอุตสาหกรรมท่าเรือ
อืม อ๋อค่ะ
ต่างๆบริเวณท่าเรือทั้งทางแหลมฉบังและทางมาบตาพุดนะครับนอกจากนี้ยังมีการขยายรถไฟฟ้าภายในตัวเมืองของเราอีกฉะนั้นวันนี้เรามีศูนย์ที่วิทยาลัยที่ผลิตเนี่ยครอบคลุมทุกภาคของประเทศอย่างทางเหนือก็จะมีลำปางทางอีสานก็จะมีทางขอนแก่นภาคกลางเรามีที่อยุธยาทางภาคใต้ก็จะมีสุราษฎร์ธานี
ค่ะ อืม
และก็ทางสงขลาหาดใหญ่ครับ
เด็กที่จบระบบขนส่งทางรางนี้อนาคตก็การันตีว่าไม่มีตกงานแน่นอน
เป็นสาขาแห่งอนาคตของประเทศเราเพราะฉะนั้นภายใต้เครือข่ายความร่วมมือวันนี้
ค่ะ ค่ะ
ผู้ใช้ร่วมมาคิดผู้ผลิตร่วมกำหนดและร่วมรับผิดชอบจบมาแล้วจะมีงาน
อ๋อ
ครับผม
ค่ะ วิทยาลัยได้ทำความร่วมมือกับหน่วยงานไหนบ้างคะ
ครับวันนี้วิไลเรานะครับนอกจากความร่วมมือกับภาคเอกชนนะครับในหลายที่ด้วยกันนะครับเนื่องจากว่าภาคเอกชนเนี่ยเป็นผู้ใช้กำลังคนของเรานะครับก็จะเข้ามาร่วมในการจัดทำหลักสูตรนะครับร่วมของการให้สถานที่ฝึกงานนะครับนอกจากนี้ยังให้ทุนด้วยนะครับก็ล่าสุดเลยนะครับเป็นบริษัท
ค่ะ ค่ะ
AMR Asia จำกัดมหาชนนะครับก็
โอ้ค่ะ
ให้ทุนเนี่ย15 ทุน ให้ค่าใช้จ่ายหมดเลย 2 ปีนะครับแล้วก็ให้ค่าอาหารรายเดือนเด็กๆด้วยนะครับเดือนละ 2,000 ตลอดจนจบการศึกษาแล้วก็เบี้ยเลี้ยงในการฝึกงานต่างหากนะครับ
อ๋อ เหรอคะ
เราได้ไปคุยกับทาง วิทยาลัยเทคนิคชลบุรีนะครับ
ค่ะ
เราเห็นศักยภาพความตั้งใจ
อืม
เราเห็นอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือเราเห็นบุคลากรที่เป็นคณาจารย์
ค่ะ
ในนั้นบริษัทเนี่ยก็ยินดีที่เขาไปร่วมมุ่งหวังว่าอย่างน้อยเราอาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมเรื่องพวกนี้ให้
ค่ะ
ครับ
เห็นทราบว่าทางบริษัทนี้ก็ให้ทุนกับเด็กใช่ไหมคะคุณมาริคะ
ก็ เรามีแผนในการที่จะให้ทุนนักศึกษา
อ๋อค่ะ ค่ะ
นะครับที่เกี่ยวกับเรื่องรางก็ถือว่าเป็นการปลูกบ่มเพาะคนกลุ่มนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเราก็
ค่ะ อืม ค่ะ
อยากให้นักศึกษาเนี่ยมาฝึกงานกับเราในแบบพหุวิชาก็คือเข้ามาทำงานกับเราสักปีหนึ่งเราก็จะให้เขาทำงานแบบไม่ใช่ฝึกงานนะครับคือมาทำงานจริงๆเชื่อว่า
ค่ะ
AMR เองเนี่ยเราเป็นผู้นำส่วนหนึ่งเรื่องของรางในประเทศไทยเราทำทั้งสายสีทองสายชมพูเหลืองระบบรถไฟรางคู่ให้กับการรถไฟความรู้ที่เรามีเราก็จะถ่ายทอดให้เด็กที่มาฝึกงานแล้วก็หวังว่าเขาจะเป็นกำลังมาร่วมมือกับเราในการอนาคตส่วนหนึ่งเรามีพนักงานอยู่300คนนะฮะส่วนใหญ่
ค่ะ
70% เราเป็นวิศวกรสิ่งที่เราขาดบุคลากรด้านเทคนิคก็คือระดับเทคนิคเราเห็นนะครับในการที่เราได้คุยกับทางวิทยาลัยอาชีวะนะครับ
ค่ะ
เราก็อยากให้มีการสร้างบุคลากรพวกนี้ขึ้นมาเยอะๆ
เรื่องของรายได้ของเด็กกลุ่มที่เรียนระบบรางนี้แบบว่ามันจะแตกต่างกับเด็กที่กลุ่มที่จบปริญญาตรียังไงคะนะคะ
จริงๆเมืองไทยเนี่ยเราการที่เราใช้วุฒิการศึกษา
ค่ะ
เป็นตัวกำหนดวันเริ่มต้นทำงานต้องยอมรับว่าเด็กจบปริญญาตรีก็จะมีเงินเดือนสูงกว่า
ค่ะ
เด็กที่จบ อาชีวะ
ค่ะ
ณวันแรกๆแต่ว่าที่ AMR เนี่ยเราใช้ความสามารถของคนในอนาคตพอเขาทำงานสักพักหนึ่งเนี่ยหลายคนก็ก้าวจากเด็กอาชีวะขึ้นมาเป็นหัวหน้าวิศวกรก็มีเราไม่ได้จำกัดเรื่องพวกนี้
ก็ จบหรือยังคะเนี่ย
ผมจบมาแล้วครับ
คิดยังไงถึงมาเรียนระบบขนส่งทางรางอะคะ
ก็เห็นว่าเป็นสาขาที่น่าสนใจใช่ไหมครับแล้วก็ประเทศไทยเรากำลังปรับการคมนาคมภายในประเทศด้วยครับ แล้วก็ได้เริ่มเอาการรถไฟฟ้าเนี่ยเข้ามาใช้ในประเทศไทยผมก็เลยว่ามันน่าจะเป็นอนาคตที่ไกลของเรานะครับก็เลยมาลองดูครับผม
ค่ะ ทำไม ถึงมาเรียนระบบขนส่งทางรางคะ
ผมมองถึงอนาคตของประเทศมากกว่าครับว่าต่อไปเนี่ยครับ
ค่ะอืม
ประเทศเราจะมีแบบขนส่งทางรางมากมีรถไฟขึ้นอีกหลายๆจังหวัด โดยเฉพาะเมืองท่องเที่ยวครับมันจะขึ้นได้ง่ายมากเลยครับ
อืม อ๋อค่ะตอนนี้มีงานทำยังคะ
มีแล้วครับ
เงินเดือนเป็นไงบ้างคะ
สูงกว่าป.ตรีครับ
และนี่ก็คือวิทยาลัยเทคนิคชลบุรีสถาบันสร้างกำลังคนพันอาสำหรับวันนี้หมดเวลาของเราแล้วค่ะแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ